สวัสดีบ่อสร้างกลางจ้องอำเภอสันกำแพงจังหวัดเชียงใหม่ครับทักทายคนยังยามเช้าเจ้า
สวัสดียามเช้าเจ้าสวัสดีเจ้าวันนี้ปามาแอวกาดบ่อสร้างกางจ้องเจ้ามีตลาดเช้าตีห้าถึงประมาณแปดเก้าโมงเจ้าตลาดโบราณพี่เบียร์
ครับ ครับ อืม ครับ
แล้วก็เรา แล้วก็มีของขายเยอะแยะมากมายเจ้าของท้องถิ่นของกินบ้านเฮาเมืองเหนือเจ้าคนผู้เฒ่าผู้แก่ก็
ก็
พาหาของกินของหวานเนาะมาขายเนาะพี่เบียร์เนาะ
คนเยอะเนาะ
เจ้า
มาถึงปุ๊บนี่โอ้โห ใช้ได้เลยนะไปก็มาเก็บบรรยากาศให้ได้รับชมมาหาซื้อของยามเช้านะครับ ตลาดแห่งนี้ก็ค่อนข้างจะ ได้วิถีเลยเนี่ย โอ้โหผู้คนจับจ่ายใช้สอยนะหมูปิ้งก็ไม่นี่
พามาชมบรรยากาศยังเก่าแก่อยู่เนาะ
ครับ ได้ครับ
มาตลาดเช้าบ่อสร้างเนี่ยเนาะ
ปิ้งก็มี
เจ้าสวัสดีเจ้า
ครับครับ
<laughs> ขายหมูปิ้งโอ
หอมเลย้เนี่ยครับ
มีกี่โมงแล้วในการเนี่ยเจ้า
ฮะ
การนี่มีตั้งกี่โมง
ตีห้า
ตีห้าเจ้า
ตีห้า
ห้านะครับ
สักแปดโมงครึ่งก็วายละ
โอ
อ๋อมีถึง้แปดโมงครึ่งเองทันอยู่ทันอยู่
วันนี้อย่างมาถึงเพเลยกะ
เรามาเจ็ดโมง
ครับ
มาแอลกาดมาได้มาเมินละอากาศนี่นะนี่
อ่า
ครับ
หมูปิ้งหอมๆขายปิ้งเหมือนกันละ
ก็นั้นไปถ่ายที่สาปีไงถนนคน
อ๋อ
อ๋อ
เดินอ่ะ
ขอบคุณค่ะ
<laughs> ครับโอ้พ่อค้าจำเราได้อยู่
มาดูบรรยากาศ นี่คุณมาขายขาย
นี่
ดูหน้าไปรษณีย์
ดูดูคนนั่งเลยก่อน
ไป
นั่งปูขายแบบอีเลยเจ้า
ครับ นี่ปลานิลทับทิมก็มีนะครับ ปลาดุกก็มีครับ โอ้ลุดลุดลุด
โอ้นี่มีกุ้งฝอยมี
ครับ
ไก่ไก่ปั่นเนื้อ เนื้อกระเจ้า
เจ้าแม่ละหลุม
จิ้นอย่าง
เรื่องหัวน้อยในท้อง
เนื้องัวน้อย
หัวน้อยนึง
นึ่งอะค่ะ
ต้องไปนึ่ง
เอาย่างย่างเนาะ
เอาไปย่าง นึ่ง
หัวน้อยย่าง
ลูกเขาต้องเอาไปนึ่งกันหมอ
อ๋อ
ครับ
งัวน้อยนึ่ง
เอาไปนึ่งละอร่อย
นี่ กุ้งฝอย
แปดแดดไข่เก็บตังค์
แล้วก็เราเอาไปเถอะ
ว่างเราจะ
ขนมจีน
เพราะว่า
ขนมเส้นไส้อั่วเจ้าป๋าป๋าอกป๋าแอปเนาะมก
เจ้ามาเจ้าเจ้าปลาแอมนะกระลูก
ครับ
ขนมเส้นเป็นถุงเป็นถุงน่ะ
สุดละสาวละสาว
เงี้ยว
ค่อยเดินไปทีเดียว
ครับ
ตลาดเล็กๆแต่ของขายแน่นขนาดเลยนี่ ลาบก็มีเบี้ย
โอ้ดูของกินสุกสิ
หมุนคั่วลาบดิบ จอกเป็นจอกเลย
ลาบวัว
สามสิบบาท
สามสิบบาทอิ่มแน่นอน
ลาบดิบ
หัวน้อยหนึ่ง
แม่นี่หูใจ
อ่อม โอ้สปะของกินเนาะเดี๋ยวเนาะนี่อย่างนะคะ
จิ้นอบเจ้า
อย่างก็จะแม่
จิ้นอบ
จิ้นอบ
จิ้นอบแบบโบราณเนอะบัจเจ๊บัจเจ๊
อย่ามาห่องามแต่ว่า
เจ้าอันนี้เป็น
โอ้
กลาง
ชิ้นหมูอบโบราณ
อ๋อห่อใบตองกล้วย
โบราณ
หากินยาก
นี่งามไหมเนาะ
เจ้าอันนี้ยังคุยเจ้า
ขนาด อ๋อมีอย่างพูดตัวอ๋อ
อ๋อมีสองแบบ
ยังชิ้นน้อย
ทำไมบักเกาอ่ะพี่เบียร์เคย
มีเป็นชิ้นกับแบบ
เจ้า
กินก็
ชิ้นเล็กๆกับชิ้นใหญ่เนาะ
เหมือนจิ้งทอดโบราณนะปะอบเอาเนาะ
เจ้าอบมันมาทอดน้ำมันอบ
เฮ็ดอย่างก็ค่ะนี่
อันนี้เห็ดถั่วเหรอเห็ดถั่วเหลือง
เฮ็ดถั่วเหลืองไปพัดก็ได้เนาะ
ผัดน้ำมันหอยต้มใส่ผัก
ไปพัดไปต้มน้ำมันหอยเนาะ
ครับ
ใส่ถั่วน้ำพริกต่างๆนี่อย่างนั้น
ร้อย ห้าสิบห้า
ส้ม
น้ำพริกตอส้มน้ำพริกตอแดงน้ำพริกฟ้าน้ำพริก
ตู้ครบหมดเลยเนาะ
<laughs>
โอ้ย ปลาน้อยก็มีเบียร์
โอ้ปลา ปลาไซส์นี้เอาไปทอดกรอบนี่อร่อยน่ะ
ปลาปลาน้องอะเจ้า เจ้า
ครับ
ปลาน้อง
ปลาของพวกกลางนาเนี่ยหน้ามาต้นนา อ่า
ครับ ปลาอยู่นี่นะ
ปลาสร้อยปลานิ้น
อ่ะ
ของกินขนมโบราณ
อะไรดีเนาะเดินดูเรื่อย
น้ำเมี่ยงกะ น้ำเมี่ยงกะจ้ะโอ้น้ำเมี่ยงก็มีของกินโบราณน้ำเมี่ยง
ๆครับ
สิบสอง
มี
ข้าวเงี้ยวก็มีของหวานก็มี
ถ้าเป็นนอซางอะนะแม่เนาะมันได้เนื้ออย่างเนี้ย
ปลาทู
ถ้ามันได้เนื้อแล้วเอาไป
โอ้เห็ดถอบมีอยู่เห็ดถอบ
ซอยซอยซอย
มะม่วงโลตัวใดคะแม่
โลสี่สิบเจ้า
อ๋อสี่สิบสักโลมะม่วงไปกิน
เห็ดถอบเห็ดถอบ มีกบ
กบก็มีเนาะไก่เมืองก็มีเนาะแม่
ไก่
ไก่เมืองเจ้า
เนาะ สปาสเปด
มะม่วงหนอ
มะม่วงไปกินสักโลแล้วจะใกล้จะหมดละกา
เจ้าอืมม่วง
ตลาดแห่งนี้วายเร็วนะแปดโมงกว่าก็หมดแล้วนะดียังมาทันอยู่เนาะ
โลละกันอ่ะ ถึงก็
นี่เกือบโลอะ
ครับ
เจ้าเอาแกงใหญ่ใส่
นี่ไงล้ำเดียวค่อยล้ำ
แกงใหญ่แกงใหญ่ แกงใหญ่
สี่สิบสี่บาทนะจ่ายไปแล้วได้มะม่วงมาก่อนเพื่อนเลย
ยายขายขนมครกโบราณตะไคร้เลย ขนมครกโบราณ
ขนมครก โอ้โห
ขนมครกต้นหอมเนาะ
จ้า
ยามเช้า ของ
โอ้
ข้าวมันปิ้ง
มันปิ้งเนาะ
ข้าวมันปิ้งหอม
ครับ
วันนี้มาเจ้าไง
<laughs> สวัสดีครับ
จะไปการแม่กวงวันนั้น
อ๋อ
ป้าป้ากับตับกาดนะเจ้า
ครับเจอกันที่ตลาดนะครับ
เอฟซีก็จะชอบเตียวกาดเนาะ
ปลาบ้วง
ปลาแซลมอนก็จะปลาบ้วง
เป็นปลาอันนี้ค่ะปลาจีนเจ้า
อ๋อปลาจีนกันนี่
จีนแดดเดียว
เดียว
มาทำเป็นแดดเดียวอ๋อ
แคบหมู
ครับ
ขนม มีป่าแม่น้ำป่าไม่เคยหาเบียร์
ทีนี้ต้องรีบเดินหน่อยนะเพราะเดี๋ยวตลาดจะวาย
ป่าก็มีแม่ ป่า
ครับ มีปลาไซส์ใหญ่มา
โอ้นี่ ปลาในเนาะเจ้า ปลาในห้าสิบบาท
ครับ
ทอดกรอบ
แอปนั่นนี่
แอปป่า
นี่แอปป่า
แอปป่านั่นอย่างที่หีบ
ครับ
แมงจิ้งหรีดค่ะ
จิ้งหรีดเนาะ เดินดูกัน
ก็ของกินมาเจ้าละ
ครับ
น้ำมันหมูเนี่ย อากาศยังเย็นยังมีเป็นไข่
ไข่
น้ำมันหมูก็มี
ไส้
เอานี่ไปก่อน จะเอามาย่างหอมๆด้วยเนาะ วัว หอมหอม
ครับ ไส้
วัวน้อยกับย่าง
น้อยมาย่างละ
นึ่งนี่กับแม่ไม่ได้นี่ก่อนหมดแล้วกะ
มันมีแล้วลูกมาได้หนึ่งแล้วลูก
อ๋อ
อันนี้หอหนึ่งลูก
ครับอ๋อนี่ห่อนึ่งเนาะ
อันนั้นไก่ครับหมดละลูกแม่เอาซื้อหมดละ
หมดแล้ว โอ้ขายดีขนาด ขายดีนะเพราะเป็นตลาดเช้าจริงๆเลย
ต้มมัด ข้าวต้มอันถั่วดินมีก็จะเอามัดหนึ่ง
มัดสิบบาทสิบบาท
ต้มถั่วดินสักมัดรอ อันเดียวพอละซื้อไปนักนะได้หมด <laughs> บูดไปฮะ
ใส่ตู้เย็นไว้
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ต้มมัน ปลาทอด ปลาทอดน้ำพริก
พริกกะปิ
น้ำพริกไข่เป็นนิ่งเลย
เนาะ
ข้าวมัน ข้าวกำข้าวมันเนาะ มีชากาแฟด้วยนะเบียร์
มะพร้าวปลีกล้วยนะ
ซื้อนี่ไปก็อันเท่าไหร่ค่ะ
อันนี้อันหน้าสิบอันหลังห้าเจ้า
ไหว้เจ้าปี่เจ้าแดน
ครับ
ขอพร
โอ้มีมีผู้ช่วยด้วย
สวยดอกอย่างมาเอาเนาะมาลายอย่างมาเอาเนาะ
ผู้ช่วย
ตอนสิบบาท ค่ะ
ค่ะโชคดี
ครับ
มีหนอนะช่วงนี้หน้าหนอ หนอนักหนอหวาน
นั่นเนาะ
หนอจะหมดแล้วยาย นอนอนอ ขนมนมเนยสปะ
หาอะไรต่อ ครับโอ้ขนมก็เยอะแยะเลย
ข้าวมันก็มีนี่ของกินจะหมดแล้ว
หลายอย่างเจ้า เจ้า
ข้าวมีหลายอย่างนะเจ้า เจ้าโอ้เต๋า
โอ้เตาเนาะ
เตางามดิน้อง
ยาย เตาที่ไหนน่ะ
เจอเตางามเนาะ
เตาละปูนเจ้า
เตาละปูนมาขายบ้านเฮา
เตาลำพูน
เจ้า
โอ้งามๆเลยฮะ
งามที่มีขี้เยอะเลย
ครับเอาจะได้กินนี่
เอาคั่วก็ได้เอายำก็ได้คั่ว
เดี๋ยว
อ๋อ
น้ำมันก็ได้ยำก็ได้
เตา
ครับ
บอลก็
ก่อน
นี่บอล
บอลใบบอล
ของกินเมืองเมืองนะเอา
คนเฒ่าคนแก่เยอะจัด
ไปหลามบอลเนาะ
จ้า
อ๋อนี่แยบมาเลย
พวกน้ำมันง่ายลูก
นี่ทำง่าย
เกลือ
<laughs> อ๋อนี่แยบมาจากนี่ขันเนาะ
ท่าน
<laughs> ต้องแยกจ้างเนาะต้องทำเป็นนะ
ต้องทำเป็น ขนมอะไรอย่างก็ ฝักบัวก็มีแฮะขอบคุณเจ้ายาย
ครับผมครับ ขนมฝักบัว
เจ้า
ขนมฝักบัวเนี่ยห้าบาทห้าบาทโอ้ส้มดองนี่ส้มปากแต่เช้าเลยอะ
ใบเตยห้าบาท
ฟักมนค่ะเบียร์ฟักมนซื้อสัก แก่นแล้วนี่ก็แกง
ฝักหมนคนห้องแกงชอบกิน
ฟักมนนอส้มหั่นข้าวคั่ว ลำเนอแกงฟักมนนะ
แอบสนใจใช่ไหม ครับ
ขนม
<laughs>
ขนมสปะ
ขนมชั้นขนมคุกกี้ขนม
จ้า
อะไรอ่ะ
เจ้าอันนี้ก็น่ากินเนาะ
ร้านหน้า
มีคนทำนี่
ครับ
รับรองเนาะร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้เจ้า
สามสิบห้าครับ
สามสิบห้าบาท
สามสิบห้า หอมเลย
มาเอาเส้นมีเนอร์อู้เนี่ยเป็นดกพักน่ากินเส้นก็น่ากิน
ครับ
จะหมดแล้วแดดก็แยงตาแล้วเนาะ
ห้าบาท
หน้านี่ก็จะแดดแห้งหน่อย
<laughs> ครับ
หลัดนาได้ละ เส้นหมี่ ก็มันนะพึ่งตอมเลยอะ
เอาข้าวมันไหม
พึ่งตอมทรงทรง
โอ้ห่อแอปห่อแอป
โอ้แอปกุ้งยาย
เจ้า
แอปปลาน้อยเนาะ
ปลาน้อยกับ
กุ้งน้อย
ปลาซิวปลาสร้อยกุ้ง
ครับ
อ่า
มะกรูด
เออปลาโค
ชุดแกงแค
ชุดแกงแค่
เออ เป็นแก
โอ้ได้บรรยากาศมาก
หน่อเอาไปพักใส่ไข่
ยายอายุเท่าไดล่ะ
ของบ้าน
ใส่ไข่
แปดสิบปลายขายขายตั้งแต่อายุเท่าใด
ขายต้นเหตุที่ไม่ได้
เป็นน้อยสาวน้อย เท่าใดอ่ะเจ้าปลายขายยัง
เจ้าไป
โอ
ๆโอ้้ขายแต่ยี่สิบกว่าตอนนี้แปดสิบกว่า
เดี๋ยวนี้แปดสิบปลายการไม่มีมือแล้วเนาะ
ครับ
ร้อยปีแล้วกันเนาะ
ขายมานานแล้ว
เป็นร้อยปีละยายอายุประมาณยี่สิบกว่าก่อนมาขายการนี่ละ
ครับ
ก่อนมันกินดินน่ะ
เอาแต่ก่อนเป็นดินหมดเลยแล้วหนังกับพื้นเนาะ
เจ้า
อืม
มาเดี๋ยวนี้เป็นทันสมัยละมีโต๊ะตั้งแล้วเนาะยายเนาะอุดหนุนยายเอาแอปกุ้งอันหนึ่งก็ได้ยาย
สิบบาทเจ้า
อ่ะแอบปรุงหน่อย
โอ้สิบบาทพอเนาะ
เออสิบบาท
สิบบาทเท่านั้นนะ
แอปป่า ป่านี่ไส้ขี้ก่อ
ใช่กัน
อาสอยางละอันอุดหนุนยาย
อ่ะห่อสิบบาทอุดหนุนสองอย่างเลย
ขายดิบขายดีนะเจ้า
เจ้า
โอ้ยาแข็งแรงเลยนะครับขายตั้งแต่เช้า
เก้าบาท อันนี้กะ
ขายตั้งแต่ยังเป็นสาวนะครับ
ขายดีขายดีเนอะเสียงเสียงเนอะ มาทุกวันเนาะ
<laughs> ครับขายดีขายดีนะครับ
เจ้า
แปดสิบบาทแล้วอ่ะ ข้าวมันเนาะ
โอ
ให้จะลามพึ่งตอมเนาะ
้ ข้าวมันข้าวมัน ข้าวเหนียวมูน
พึ่งตอมให้ลำขนาดนี้
ครับ
สองขนาดเจ้า
นี่ เจะแมงมูลเนอะพึ่งพึ่งพึ่ง พอตะไดเจ้า
สิบบาท
สิบ
สิบบาท
เจ้า
บาท
โอ้น่าช้ำๆเลยเบี้ย่
ชำๆเลยเอาสักสองห่อไหม
เอาเนี่ยสองหัวสองหัว
เจ้า
ครับ
โอ้ก็ใส่กะทิเลยกะค่ะ
ใส่เจ้า
นะมี
โอ
เอาใส่ถุง
น้ำกะทิอีล้ำ
้
เลยเนาะ
กะทิช่ำๆนี่เหมาะกันเนาะ
เอาสีละอันก็ได้เจ้า
ผมชอบกินข้าวมัน
ซื้อหนักก็จังใช้ตู้เย็น
จัดไป
ข้าวมันอย่างละ
ห่อกำลังดี
แล้วมันหองามขนาด
นะครับ
ต้องเข้ามานี่ต้องช่ำๆกะทิมันๆจะหลับ
ใช่
เนาะ สังขยานี่ช่ำขนาด
การนี่มีตังวันเนาะ
ทุกวัน
เจ้า
ครับ
ตีห้าเนาะมาแต่เช้าเลยนี่ก็ไปหยอดเองเดี๋ยว
อ๋อ
โอ้ร้านต้นเนี่ยละตามต้นหน้าน้ำลาดเนี่ย
ครับ
ลองมาชิมดู
กาดบ่อสร้างกางจ้อง มีสองตีเนาะกาดตั้งหน้าพุ่นกาดใหญ่
เจ้าแล้วกับวิภา
กาดอุทา
อืม
แล้วเนี่ยจะเป็นกาดโบราณเลย
นี่ต่อกลับวันเนาะ
ครับ
มา
ได้แล้ว
ขายดีเจ้า
ใครดีใครดีครับอ่าได้แล้ว
เอิญมาซื้อละลูกค้ามาหลายละจะหมดละ
ครับไป โอ้ตลาดได้ไปการจริงๆอ่ะได้ของมาพอสมควรนิดๆหน่อยๆเนาะครับ
มีปลาท่องโกก็มี ผัดหมี่ ข้าวเงี้ยว
เงี้ยวผัด
เจ้าห่อสิบบาทเจ้า
ปลาท่องโกน้ำเต้าหู้ก็มีเจ้า
ครับ สนไหมนุ่น
โอ้อะไรอย่างนะเบียร์
<laughs>
มีพัดก็น่ากินเหมาะ ขนมเส้นพัดไก่ทอดแม่
ไก่ทอดก็มี
อันนี้แหนม
อันก็
เอาไหม
แหนมแล้วนี่ไก่ทอดน้ำปลา
อ๋อยายเอาอัน
ครับ
เจ้า
นึงเอายายมาแม่สมาเตอร์ แม่เปิดยังมานี่เตือ
แม่ได้แม่ได้
ยายนี่มาได้ยายมาได้ฟังก็เสียง
<laughs> ครับ
เอาซาวเขาว่าเอา
ผ่าน เอาเอาอันนี้ก็ได้เจ้า นี่ของกินหลายอย่างเขาเหรอ
เจ้า
ซื้ออย่างละน้อยน้อย
ทีเดียวได้หลายอย่างเนาะ
เขาเคยซื้อหลายอย่างหรือเบอร์เนาะ
ครับ ต้องซื้อที่พอกินนะ
โอ้กินแม่เหลือแต่ เปลี่ยนลืมกินถึงซ้ำเนาะ
<laughs> ครับ
แม่นแม่ ถ้าซื้อไปนักๆอะเนาะเลย
โอ้โหเหรออย่างพวกนี้
เอาน้ำจิ้ม
ครับ
มาเอากันได้เจ้า เก้าบาทสิบบาท
ได้แล้วอ่ะครับ
นี่ก็ขยะคือ
อ่ะคนนี้อุดหนุนผัดหมี่ละ นู่น
เส้นหมี่นั่นมีเส้นเจ้า
ผมก็ได้เจ้า
สิบบาท
บาท
สิบบาทเท่านั้น
อย่าง
นี่ นี่มนต์เสน่ห์ตลาดท้องถิ่นราคาถูกนะครับ
บาทจะหมดแล้ว มาละค่ะ
อุดหนุนแม่ค้าพ่อค้าราคาถูก
ปลาปิ้งก็มีหั่น
ครับ
ปลาดุก
เดินไปเดินมาไม่รู้ว่ามันเช้าไปได้ยังไง
ปลาปิ้งตับปิ้งหนุนหอนหอนปุ่น
ครับ
ปุ่น
ที่เดินมาเอามาไหม
ควันอุยอุยหนุน
ครับ
อ้าว
หอมเลย
เลยตับปิ้ง ตับหมู
อ่ะก็เป็นการเดินตลาดเช้านะครับเนาะก็จะได้บรรยากาศแบบนี้แหละเนาะ
นี่ก็จะเป็นข้างทางก็จะมีขายแบบนะให้เบียร์
ครับ
ไปเดี๋ยวเราไปเสาะกินข้าวกินกาแฟกันดีกว่าเนาะ ดูร้านไหนต้นมีกาแฟนั่งสิคะ ก่อสร้างเจ้า บรรยากาศได้เลยเนาะตลาดนี้
อ่ะก่อนกลับไปอุดหนุนหมูปิ้งก่อนไม่กี่บาทครับ
หมูปิ้งไม้ละหกบาทค่ะ
ไม้ละหกบาทเนาะ
เจ้าอันนี้สิบบาทตับไก่
ครับ ตับไก่สิบบาท
เจ้า
ครับ
ตับไก่หนึ่ง
หมูปิ้งสามตับไก่หนึ่งครับ
ค่ะ ที่อยู่หน้าไปรษณีย์อ่ะ
อ๋อ
แม่
แม่
ได้ละ
สาวแก่
ค้าขายที่สารพีด้วยเนาะ
แม่
อ๋อ
จำได้อยู่ลูกสาวคนงามงามเด้อ
ที่นี่ก็มาขายอีกเนาะขยัน
ขอบคุณค่ะ
ครับ ขายดีขายดีนะครับ
เจ้าไหนเจ้า
แต่ละเปียงเนื้อเจ้าบ้านแต่แต่อยู่ปลาเมี่ยง
อ๋อ อ๋อ พี่ได้ไปแอลทั่วเลยเนาะ
ครับ
แฟนมันชอบพอนี่
<laughs>
จะ Beerทริปเนอร์
มีน้ำเต้าหู้ไข่ลวกด้วย
อ๋อ
หมดแล้วยังเอ่ย
หมดแล้วค่ะ
อะไรเอ่ย
ชาร้อน
ชาร้อนไม่มีค่ะมีแต่น้ำชากับกาแฟเฉยๆ
อ๋อกาแฟร้อนเนาะ
ค่ะมีกาแฟร้อนโอวัลตินร้อนมีโกโก้ร้อนค่ะ
โกโก้ร้อนหนึ่งกาแฟร้อนหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
หวานเนาะ
หรือว่ากินที่นี่
กินนี่หวานพอดีนะเจ้า
กินที่นี่เนาะ
เจ้า
อ่าขนมปังปิ้ง
อาปิ้งก็มีเนาะ
เจ้า
ครับ
นั่งกินตรงนี้เลย
ครับ
มีนมด้วย เอาวันตีนว่าโกโก้ไอ้อะ
เอาโอนตินก็ได้
ปะทูแน่
นี่กาแฟโอนตินมาแล้วกินคู่กับข้าวมันยามเช้าเนาะ
ลาดกะทิสูตรเด็ด
ครับโอ้มีชาด้วยครับ
ชาร้อนให้ตัวเอง
ชาร้อน
พระเจ้าต้อง
ราดกะทิเข้าไปแล้วก็กินกันง่ายๆเนาะครับ
พระเจ้า แมนกินรองท้องไปก่อนแล้วของคาวเธอไปกินทีหลัง
ครับ
แก้ง่วงก่อนแก้ง่วงก่อนมาแต่เจ้าเหรอว้าว
ครับ
โอ้เห็นลำอ่ะ
<laughs>
โอ้ล้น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 
นี่ยิ่งตื่นเช้ามานี่ตาเปือนี่ต้อง
กาเจ้า หอม
กินอะไรกระตุ้นหน่อยนะ
ตื่นเลย อืม ยิ้มพอแล้วก็มัน
อ่ะเข้ามานะเข้ามาหน่อยอ่ะ
ดูความฉ่ำเหรอ ดู จริงเขาซื้อหลายอย่างนะ
ครับ
กินยาก ไปที่ต้องเบิ้ลอ่ะ
อร่อยใช่ไหม
หวานมันหอมล้ำ
อ่ะโดนใจอ่ะข้าวมันที่ทำฉ่ำๆนี่จะอร่อยนะครับ
อืม นี่ของไปที่หวานๆของยังนอนนี่
อะไร
ของยังมักจางๆของไปที่
<laughs>
เข้ามาล้ำยก ใส่นม ล้ำล้ำนี่นี่ข้าวต้มสวัสดี แบบจางๆเลย ล้ำมั้ย หวานฉ่ำ จำจำ กินกับโอวัลติน อืม ไม่จะจืดๆหอมหอมถั่วหอมข้าวกับน้ำตาล กินคนแบบเก่า มาเอาได้เจ้าขายลูกเจ้านะมาเอาเจียงใหม่มากาดบ่อสร้างได้
ยามเช้าก็จะได้บรรยากาศอย่างนี้เนาะแต่ตลาดแห่งนี้
อืม
ปิดเร็วก็ต้องรีบมาหน่อยนะ
ตอนเก้าโมง แซ่บอ่ะ
กาแฟหน่อย อ่ะช้านิดนึง โอเคเนาะครับ